เอาครับเอาครับ
ตีหมาผม ทำไมมันตีแรงครับ
ต่อครับ
มันโกงครับพวกเปรตครับ
ไม่ได้ชุดหมูครับ
คือกดแซดดูครับ
อ๋อสีดำเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ตกครับรอบนี้
ไม่ตกครับเห็นครับ
เลขวันตกนี่ครับ เลขวันที่แม่งเล่นไปเกือบตายแล้วสุดท้ายมึงไม่ได้อัดครับ
เอาครับรอดูศพนี้นะครับว่ามันจะบินไปได้ไหมบินไป
ชูด ชูดไหม
บินไป
ชูดไหม ไม่ชูดครับ
ไม่บินครับผมเซ็ง
นับ1 2 3นี่ครับมาตีครั้งที่3กระเด็นครับ
เลยครับ อะไรอีกอะ ตายแน่มึงตายแน่ครับ
จริงกลัวครับ ระดับ top option
ครับฉัน
เดินเดินครับเดินเลาะริมครับ เป็นอะไรครับส้นตีนติดคอ
เคโมครับเคโม
เคโม
อะไรอะไรละ
ใส่ครับตีนี่ครับ เปิดเลยครับเปิดเลยครับใส่มันเลยครับโดนมาคือครับ เพื่อนไม่น้อง
ทางนี้บอกว่าครับ
น่าว่าครับน่าว่า อ๋อเดี๋ยว ไม่น่ามึงเดินเลยบ้านมันครับ เรา ป้อนสะดมมัน เป็นคนดีครับดูเหมือน เราจะเป็นคนเลวมาก เราบุกชาวบ้าน ถูกกล้า
ท่านผู้กล้าเลยครับ
นึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยครับ
ฉันนะชอบสายลมสายลมแรงเนี่ย โอ้บินครับบิน
หนังการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ต้องมีอายุในระดับหนึ่งใช่ไหมถึงจะรู้จักครับ
ครับผมระดับแกครับ
ถ้าใครฟังอยู่แล้วขำรู้เลยครับไหม อายุอย่างน้อยๆแค่20ขึ้นครับ
ถูไป ถูไปครับ
ไป ดูก่อน
Know it's dangerous
เดินชัว
I know it's dangerous here.
เลยก็มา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 เลย
วอล ออมแคท
ครับ
ไม่รู้
บีคอนครับหัว
ดีนะ
ครับ
แล้วมึงจะขี้บ่อยกว่านี้นะ
จับเลย
นี่เริ่มจะอัพขึ้นขั้นสอง หมาสองตัว
อ๋อ
บู
อ๋อวิ่งมาสองตัวครับ
ฝ่ายมันนี่ครับ
ครับไหนครับ เอาหน้าครับไป หน้าครับ
เป็นเรื่อง ตกลงมันคือตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ยครับ
ไม่รู้ครับผมดูเป็นกบนะ
อ่านไม่ออกด้วยครับ ไม่มีความรู้เลยนะ มีแต่ความไร้สาระ
หัวหน้ามาหัวหน้ามาหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า นี่ครับนี่ ไม่ได้นะ
ของกูครับแบ่งกูสักอันก็ได้ครับไม่ว่าหรอกครับ
เก็บหมดแล้ว กา
นำเลยครับ เฮ้
บินโน
ชูดจะมาชูด
กระเด็นกลับไปบ้านเลยครับผม
ดอกไม่ตกดอกเลยกูเสียใจเลยผิดหวังมีแรงตก
สตาร์ทครับสตาร์ท
สตาร์ทเอาไปนี่นะ เดินสตาร์ทได้แล้ว เดี๋ยวนะครับผมนะครับผมนะครับ
นี่ ซอยอินนะครับ นี่ซอยครับ อ๋อซอยเควสนะครับผม
ซอยเวทครับพี่น้อง
ไหน
มาเลยครับ เป็นไงเป็นแม่มดเต็มรูปแบบยิงบีม
โอ้ยิงไฟบอลได้ครับ ไปไหนแล้วครับ
เดินตามมาครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ก่อนแล้ว
ยืนอยู่ตัวครับ
เยอะเยอะเยอะกูจะตายแล้ว
กูยืนอยู่ห่างๆอย่างงงๆครับ เอาไปเลยครับ มึงเข้าไปเลยครับมึงไม่ต้องกลัวครับ ถ้ากูหิวได้กูจะหิวให้ครับ แต่ถ้ากูหิวไม่ได้มันก็หิวกันเอง ไปส่ง quest ดีครับพี่น้อง
เจอศัตรูแล้วครับล่อก่อน
เจอโจดเจอโจดเจอโจด
โอ้
เจ็ดมาชูดเหรอชูดเสื้อยังอยู่เหรอไอ้เสื้อหลุดเลยเหรอ
ย
ไม่เท้า
สตาร์ท
ไม่เท้าอะไรครับดีไหมครับ
โยนครับโยน
หยิบแล้วส่ง quest ครับพี่น้อง
ไปครับผม quest ครับ
อันนี้เพิ่ม strength ครับเพิ่มน้ำเฮียอะไรวะครับ
แต่ทำ quest ต้องไปส่ง quest ครับ
The necklace! Oh!
โอ้พระเจ้า
The necklace!
ขอนี่เหรอ
Oh! May the goddess Hera bless you!
ดีนะ มึงเลวมากครับแค่เกมมึงตดเนี่ยครับมึงผีมากครับมึงตดในห้องแอร์ครับ
มันเป็นวิธีฆ่าโดยช้าๆผมี
อ ครับ โหดร้ายกว่าแม่งใช้นิวเคลียร์อีก เดี๋ยวนี่มันอาวุธชีวภาพครับ
รอส่งหัวหน้าก่อนครับ เสื้อหลุดไปเลยครับ
ตัวรู้จักเสื้อเลย ชูด โอ้เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นข้างบนอีกชิ้นนึงครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ
จุดไฟ
The Spartan army.
Is Spartan Army
The Spartan army? Yeah.
อยู่ไหนวะครับ
นั่นนะครับ
แหลกครับ
แคปโม่มันเลยแหลกครับ
ครับ
ข้อมูลเพิ่งซื้อใหม่นะอย่างเท่นะครับ
โอ้โห i7 ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแม่งแหลกชิบหาย โอ้บินแล้ว ไม่ได้ไปดาวอังคารเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยากจะลอยไปไหนอยากจะลอยมาหาผม ไปเลยที่นึงโอ้โห
อยากเห็นคนไทยบินได้ครับ
เป็นบาโคบินได้ครับไปเลยกระเด็นเข้าบ้านเลย
ไปแล้วบอล
เงย
พี่ตูนคงรักมึง ดีใจ ทำให้มึงจะบินได้
บินไปครับบินไป เปิดหีบก็รีบปิด ชิวชิวชิว
นี่ครับต่อเลยครับ
ทำอะไรครับ อะไรหน้ากองโจรนะครับ
มันม่านแควิตี้ พิว
เราไปไหนกันต่อครับทีนี้
ตามมาเลยครับ กูเดินไปไกลมากครับ
สุดแพน เมื่อวานเราเล่นถึงนี้บอกครับ
เลยครับเลยไปหน่อยครับเลยเข้าไปใน หมู่บ้านสปาร์ตันครับเลยไปได้หน่อยครับ
เห็นนี้มันยังไม่กลางวันกลางคืนเลยกลางคืนไม่มองอะไรไม่ก็เห็นนะเดี๋ยว เฮ้ยแต่วันนี้
วันนี้มันกลางคืนตรงกันเด้
เราตรงแล้ว วันนี้เรากลางคืนตรงกันแล้วครับผม
อดีใจ ว้าวกูจะตายกูลืมดูเด้อมัวแต่คุยเด้อเอ้ย
จะตายก็จะตาย ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นกลางคืนไปหน่อยครับผม มาแล้วฮะ
ต้องตีครับตีเลยครับกูยังไม่ตีครับ กูจะเป็นสายฮิวครับ ตีครับ อย่างนั้นครับสวยงามครับ ผมไม่เล่นสายตีครับ กูฮิวอย่างเดียวครับ
กูแหลกใช่ไหมครับอ๋อแหลกจริงๆด้วยครับ
นำครับนำ
หมูป่าฟันสวย
ไปครับ
จะติดค้อน
ยิงครับไปครับ
นี่แน่นี่แน่
กูมีหน้าที่ฮิวอย่างเดียวเลยนะกูจะเล่นพีชเต็มตัวครับ
เฮ้ยเจ้าตกใจครับ
เอาเลยครับไปครับอย่าไปกลัวครับ มีเพื่อนผู้แสนดีคนนี้คอยฮิวให้ครับไม่ต้องกลัวครับ
โอ้ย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 
เติมเลือดเองด้วยครับ
โอ้ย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  ใจล่า ใจล่า
เอาคิดไหมหมากูไปแล้วดอกหมากูตดดอกหมากูนุ่นเจ็ดแมงเข้าดอกเก่งนะ
โคตรโหดนะ ไอ้เกียร์นี่เลยครับ เอามันก่อนเลยครับมันยิงแรงมันยิงแรงกว่าเรามันก่อน
ดอกยิงหมากู
บินไปครับกระจุยเป็นชิ้นครับผม เฮ้ยกูจะตายครับเย้โอ้ยตกใจ
หมากูหมา
ดูเพลินครับลืมดูเลือด
กูจะตาย หมากู เหี้ยครับ
ดูยังไง
อัพไงวะมันถึงจะเร็วขึ้นวะ ลดคูลดาวตรงไหนวะ
อ๋อนี่เวลจะขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ
อ๋ออันนี้ครับ recharge ครับโอเคครับอย่าอัพครับไอเวลขึ้น
มันขึ้นไปแล้ว ไอ้ตัวใส่ชุดเกราะที่ต้องเล่นก่อนครับเล่นก่อนล่อพ่อไม่พอต้องล่อแม่ด้วย
ตีมเลยครับตีมเลยครับ กูดิจิตอลหลบให้ครับ
เวลอัพแล้ว
มันไม่อัพแล้วครับทำไมมึงไม่อัพครับ
รอครับรอครับ เป็นคนที่รอ มึงยิงมาจากบ้านเลยนะ
เนี่ยเย็ดเป็ด
มึงออกมาเลยออกมาเลยมาคนออกมาเลยออกมาอยู่บ้านเลยออกมาเลย
อัพครับ
เลยมาเลยมาเลยเลยมาเลย
กูอยู่นิ่งๆครับ เอากูยิงไปโดนหมาครับ
ที่เป็นชิ้นครับผม
มึงลืมเปิดบิดไว้บอกด้วย
ไม่ได้เปิดครับ
กูรู้สึก มันกระตุกกระตุกเล็กน้อยครับ
ถ้าเปิดบิดด้วยก็ไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยว เอาเนียนครับเนียนจิกๆเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องเล่นกันเลยครับ
มึงจะตายมึงเติมเลือดเอง
ตายครับตาย
จะผีจริงครับกูหิวไม่ทันครับ
ตายครับ ลืมดูเรื่องครับผม หายแล้วครับ
The Spartan army.
เก็บมากูรอ ครับ
The Spartan army?
แป๊บเดียวเดี๋ยวใจครับ
Yes.
เจ็บแม่หมากูก็เปรี้ยวเลยครับ
จะไม่มีการตายเกิดขึ้นนะครับไม่รู้ใครพูดไว้
กู
ไม่รู้ใครพูดไว้ครับลืมครับลืมครับลืมดูเรื่อง
support เต็มที่ครับกูฮิวแล้วครับแต่กูเสือกไปฮิวหมาก่อน ใจเย็นดิมึงใจเย็นดิเดี๋ยวกูจะฮิวได้เร็วขึ้นใจเย็นดิ
ป้าหลุมศพกูครับผม ดีใจครับ
ครับหนึ่งนี่อะไรครับ Report one action 1 per second ไม่รู้ครับไม่ อัพ หมาก่อนนะ
เมื่อกี้เวลขึ้นดีกว่าครับลืมอัพครับผม
อัพดิครับมึงอัพ
อันนี้อะไรครับ Throwing Knife
โอ้นี่ใส่ได้ทุกคนครับเจ๊เคครับมี skill ซับครับ
ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่าเลยเดี๋ยว อันนี้เลยครับ
recharge เร็วขึ้นแล้วครับ
ลุยครับลุยลุย
เอาพร้อมครับพร้อมครับ ผมไม่หิวหมาครับ
ไงล่ะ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 คุณมีข้อไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะ หมาวิ่งเร็วครับ หมาแดดไปเลยครับผม
ไอ้เหี้ยครับมึงอยู่นิ่งๆนะครับผมฮิวไม่โดนมึงครับ
คิวดีครับ
กูฮิวไม่โดนมึงครับ ไอ้เหี้ยมึงเดินมาผ่านตัวกูครับมึงเติมเลือดเองนะครับ
โอเคครับ
มึงเติมเลือดเองด้วยนะครับ
หมามันใกล้นะครับหมามันใกล้แล้วนะครับ
ตั้งนะครับเดี๋ยวฮิวให้นะ นี่ ข้อเสียของเกมนี้นะครับ ไอ้แต่กูไม่รู้จะฮิวไงครับ
นี่อะไรครับ
ล็อก target ได้ไหมครับ
ธนู
ไม่ได้ครับผม
หน้าผีหน้าผี หน้าผีกระเด็นตกน้ำเลยครับ หน้าผี
กูจะฮิวเร็วขึ้นครับผมไม่ต้องกลัวครับ กูจะฮิวเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่อะไรครับ เขียวนี่อะไร
คุณไหมครับ